ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันว่ามีคนมาใบ้หวย ฝันว่ามีคนมาใบ้หวย แปลว่า คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครอง ในยามหลับยามนอน ตอนนี้มีคนใส่หน้ากากเข้าหาคุณ คนคนนี้เจตนาจะยืมเงินคุณ เพราะคิดไปเองว่าคุณหาเงินได้เยอะ คุณจะมีชัยชนะเหนือศัตรู คนที่คิดร้ายคุณเนี่ย เขากำลังเจอกฎแห่งกรรมเล่นงาน หนักหนาสาหัสเหลือเกิน คนที่เป็นศัตรูกับคุณ คนที่คิดร้ายคุณ ตอนนี้กำลังถูกกรรมเก่าตามเล่นงาน อาจจะประสบอุบัติเหตุ หรือป่วยเป็นโรคร้าย ตอนนี้คนที่คิดร้ายคุณน่ะ เขากำลังแบบประสบกับปัญหาเดือดร้อนหนักมาก เลขนำโชค ศูนย์สามหก ศูนย์สามหก ฝันเห็นคนมาใบ้หวย ไพ่ก็ยังบอกอยู่ว่า คุณควรจะทำบุญนะ ให้กับคนที่มาเข้าฝันด้วย คุณควรจะทำบุญให้กับดวงวิญญาณที่มาเข้าฝันด้วย เพราะดวงวิญญาณดวงนี้อยากได้เงินจากคุณ คนที่ใส่หน้ากากเข้าหาคุณเนี่ย เพราะเขาอิจฉาคุณ คิดว่าคุณเนี่ยหาเงินได้เยอะ คนคนนี้จะพ่ายแพ้ และอับอายขายหน้าค่ะ